สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดสาขาอีกแล้วท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคเนาะอองบอกว่ามาที่เนี่ยท่านผู้ชมแล้วอองอ่ะขอโชคกับพระราหูตรงเนี้ยอองบอกว่าได้โชคนะ ขอโชคที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวดูอองจะเป็นยังไงงวดนี้นะครับงวดที่แล้วอองบอกว่าขอที่นี่แหละนะครับ ได้โชคไปนะครับ ก็คือขอกับพระราหูเนาะเดี๋ยวดูงวดนี้อองจะขอยังไงออง จะปิงปอง อ๋อ เดี๋ยวดูอองจะขอปิงปองท่านผู้ชมเนาะ อองเลยท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยอองบอกว่าได้ละโชคเนาะงวดที่แล้วที่ผ่านมา เลขอะไร เลข9นะครับ เลขอะไรนะยื่นมานี่บางมาก เลข5ท่านผู้ชม
เข้ามารับนะครับขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธา
นะ เลข 9 สรุปแล้วก็
หยิบได้เลยครับ
ได้59 99 59 99เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราจะไปขอโชคอยู่ตรงเจ้าแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมไปเนาะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสาขาท่านผู้ชมเนาะนะแล้วก็พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคกับแม่ตะเคียน เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องเลขเนาะเมื่อกี้นี่อองขอเลขกับพระราหูนะครับ รอบที่ผ่านมาอองบอกว่าที่นี่ให้โชคนะก็เลยมาขอจับปิงปอง
เนี่ย519
เนาะเดี๋ยวดูรอบนี้ท่านผู้ชมเนาะจะได้เลขอะไรนะครับ ว่าเดี๋ยวดูกันนะเพราะว่ารอบที่แล้วนะอองเห็นเป็น9091แต่ว่าผมเห็นอีกฝั่งหนึ่งเป็น360เนาะแล้วพี่มนทราบอกว่าให้ผมมาตามที่นี่นะครับ เดี๋ยวโดมาลองติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่นี่กันนะครับ ว่าเลขจะเป็นอย่างไรเนาะจะเข้าหรือไม่เข้ายังไงท่านผู้ชมเนาะมาติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่เจ้าแม่ตะเคียนพิไลรัตน์นะครับ วัดสาขาท่านผู้ชมไป ขอโชคขอลาภด้วยแม่เด้อสาธุมอบโชคมอบลาภให้กับคนที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยแม่เด้อ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สาธุ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ที่วัดสาขาแห่งนี้นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับเห็นนะครับว่าญาติโยมต้องทำบุญเท่านี้นะครับ
อ้าวท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้เราก
มากัน็
มีการไหว้กับเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ศรัทธา
เดี๋ยวจะมาติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่นี่กันท่านผู้ชมเนาะมาส่องเลขกับแม่ตะเคียนกันว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมวันนี้ขอโชคกับแม่ตะเคียนไปฝากท่านผู้ชมท่านเนาะจากวัดสาขาท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะมาเนาะวัดสาขาจังหวัดสมุทรปราการนะท่านผู้ชมเนาะ ก็น่าจะเป็นอำเภอพระประแดงนะท่านผู้ชมเนาะก็ลองเสิร์ชดูนะอยู่ในเขตพื้นที่ติดกับ บางขุนเทียนท่านผู้ชมเนาะอยู่ติดกันนะครับก็มาได้นะครับใครอยากมาเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องเลขกันท่านผู้ชม
ชื่อนะครับแนะนำชื่อไปที่
ตอนนี้ท่านผู้ชมเนาะผมกับอองนะครับก็กำลังหาเลขกันอยู่จากขอนแม่ตะเคียนตรงนี้แหละท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่า รอบนี้จะทำให้ทุกคนได้รับโชคเนาะ
นาโชค
เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอนะผมบอกไว้ก่อนนะว่าแต่ละจุดที่เราไปเนี่ยท่านผู้ชมต้องหาจุดที่ชัดเจนสำหรับผู้ชมทุกท่านถ้าท่านผู้ชมทุกท่านไม่ได้เห็น
ขาว
ตามที่เราบอกก็ยังไม่ต้องเอานะครับเพราะว่าแสดงว่านั่นคือไม่ใช่โชคของท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าเห็นว่าชัดเจนสำหรับตัวเองแล้วค่อยเอาถ้าไปซื้อค่อยเอาไป เล่นนะท่านผู้ชมเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแบบ ผิดพลาดไปได้เนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวที่มันชัดเจนสำหรับบุคคล ตัวเองเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะหาเลขแล้วส่องให้ท่านผู้ชมไปดูถ้าชัดก็เอาถ้าไม่ชัดไม่ต้องเอาโอเคไหมท่านผู้ชมเนาะ
ที่
ตกลงกันตามนี้นะ
ที่กระบอกองค์ท้าวเวส
เดี๋ยวเราส่องเลขให้ท่านผู้ชมเนาะ
การะขอ
เผอิญมาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นเลขอยู่ตัวหนึ่งก็คือเลข9นะตอนนี้
ญาติโยมสักการะขอพรนะครับ
นะครับ เลข 9
อำนาจแปดประการนะครับต่อ
ตัวเดียว นะครับเห็นตัวเดียวเลย
พุทธนะครับการขอพรอำนาจ
เนาะ แต่ก็จะหาตัวอื่นให้ท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ก็ยังไม่ชัดเจนสำหรับผมเนาะ
เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอันเฉียบขาด
นี่ก็จะมีคนเขาก็
สองสามารถ
วนเวียนกันมาขอโชคที่นี่อยู่นะท่านผู้ชมเนาะ
ปีศาจได้
เดี๋ยวเราจะไปดู
ประการที่
ฝั่งนู้นก็จริงๆเนี่ยถ้าเข้าอีกมุมหนึ่งได้นี่จะดีมากนะเพราะว่าคนจะได้เข้าทั้งสองฝั่งไงอันนี้เหมือนกับเวลาคนหาก็จะหาอยู่ฝั่งเดียวเนาะท่านผู้ชม
นะครับ
เนาะมุมนี้เนี่ยจะ
ป้องกัน
ทำเป็นที่ให้คนเข้าไปขอโชคได้ด้วยเนาะมุมนี้เนาะ
มหานิยมประการที่หก
ถ้าทางวัดได้รับชมคลิปเราก็ขอให้ เนาะอยากให้ปรับปรุงตรงนี้ให้หน่อยนะครับตรงนี้จะได้เป็นที่ให้คนเข้าไปขอโชคได้ด้วยนะครับ
ประการที่แปดนะครับป้องกันสัตว์ร้ายงู
เป็นไงบ้างออง
ขออตอเหล่านี้
ไม่เจอเลย
เข้าใกล้นะครับการขอพรอำนาจสิ่งศ 8 ประการนะครับ ต่อองค์พญา
ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาบ่อยๆท่านผู้ชมเนาะเลขมันก็เข้าอยู่นะ ตามที่เราเคยมาตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นรอบที่ผ่านมาเนาะเลขเข้าอยู่นะครับ
แต่ละกานะครับโบสถ์ที่
เอาท่านผู้ชมเนาะที่จุดตรงนี้นะครับ ผมที่ผมส่องอยู่เนี้ยนะครับ มีหลาย ๆ ตัวนะครับที่เป็นเลขขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะนะครับ มีหลาย ๆ เลขเนาะตามที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเลข7นะครับเนาะเลข9เลข8อะไรอย่างเงี้ยเนาะขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะ ตรงมีอยู่จุดหนึ่งท่านผู้ชมเนาะนี่ตรงเนี้ยจะเหมือน915เนาะ
โบราณเที่ยวเดินชมกันนะครับให้ทั่วนะครับ มาไกลแล้วนะครับ อยากให้ญาติโยมได้เดินเที่ยวชมสักการะนะครับ ส่วนทางด้านหน้านะครับ
นี่ไงออง
วัตถุโบราณของทางวัดนะครับทำสักการะพระสังฆ
เห็นเลขเหรอ ฮะ 78 เออว่ะ ชัดเลยว่ะ ใช่ใช่นะ
ศาลาจะอยู่
นี่อยู่ข้างล่างเลข5ตัวนี้นะ
เที่ยวเดินชมกันนะครับ
เลข78
เออ
หรือว่า38
เออเหมือน3เหมือน8เอาไปเอาธูปมาหนึ่งไป เอาธูปมาชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ
เข้ามารับเครื่องสักการะ
นะครับท่านผู้ชม
ขอพรเทพ
ก็จะเป็นเลขตัวนี้นะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ
87 78
เนี่ยเหมือน7เนาะ เหมือน7กับ8เฮ้ยแต่ตัวนี้มันก็เหมือน5นะอองนี่
578
578เหรอ เออเหมือนนะท่านผู้ชมเนาะตัวเนี้ยเหมือน5เหมือน7เหมือน8อีกแล้ว
ไปลงชื่อลงนามกันได้นะครับที่ใต้ลอดโบสถ์
ชัดอยู่นะอองเนาะ
ลอดใต้ฐานหลวงพ่อโตนะครับ ตรงนั้นนะครับจะ
นี่นะท่านผู้ชมมันไม่รู้ว่า38หรือว่า78นะแล้วตรงนี้จะเหมือน5เนาะ578หรือว่า3 538ก็ได้เอาท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับอองบอกว่าเห็นเป็น84เนาะ84ท่านผู้ชมเห็นไหมชัดเลยอะเลขขึ้นมาชัดเลยนะท่านผู้ชมนะเนาะเออว่ะ
94แต่องค์เห็นแค่94
ที่แรกก็เห็นเป็น924นะแต่ดูไปดูมาเป็นเลข8นะ84เฮ้ย924ก็ชัดนะมันเหมือนเลข924เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะลองดูนะ
มันขี้อะไรเขาเรียก84เลย
เออมันเหมือน924เหมือนกันนะตัวเนี้ยเหมือนเลข9เลข2แล้วก็เลข4เนี่ยลงมานี่9ตรงๆท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หัวเลข2ก็ชนกับ9แล้วก็เป็นเลข2ก็เป็นเลข4แต่มองเผินๆนั้นจะเป็น84นะท่านผู้ชม ก็มีโอกาส เนาะเฮ้ยแต่ตัวนี้เหมือนสี่ว่ะนี่นี่ เนาะเป็นใย เหมือนขี้อะไร
ใช่ที่อะไรมา
หยักใยอ่ะ ดูดีๆนะท่านผู้ชมนะ
ทั้งหมดมีกี่จุดอ่ะ
เลขก็ชัด
ศรัทธานะครับแบ่งอย่าง
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดิมเปล่าวะ
นี่
อุ้ยนี่นะ เลข5นี่ชัดเลยท่านผู้ชมนี่เลข5
นี่เลข59เนี่ย
เอออันนี้ก็59เหมือนกัน
นี่ก็ชัดมากเลยดูดิ
ฮะ
นี่059
อันเนี้ย59น้องอองเห็นอะไร
59
59เหมือนกัน
เออ
ไหนดูดิ
นี่สามดูดิ เลข5เนี่ยเลข9เลข5 เลข9โอ้ย
ชัดอะ ชัดเลยอะ
นี่
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ยิ่งชัดของอองนะครับ
เลข9
59คู่กันก็ชัดนะ
เข้ามารับเครื่องสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ
59
เออชัดเลย
ครับทำบุญตาม
นี่เหมือน
เอาออง
กำลังศรัทธานะครับ
35เหรอ
เออ
เครื่องสักการะนะครับประกอบไปด้วยธูป
359 ป่ะ
359ป่าวะ
สีแดง9ดอกนะครับ
นี่ดูดิ
ดอกกุหลาบแดง9ดอกพร้อมโบจาน
อ้าวท่านผู้ชมตรงนี้นะครับอองบอกว่า เลขชัดมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่เลข5นะครับเลข9 5 9 มีเลข 3ด้วยเลข3อยู่ตรงนี้เนาะ
เมื่อ 359
โบอธิษฐานนะครับญาติโยมสามารถขอพรเพิ่มเติมได้นะครับนอกเหนือจากโบ
นะครับ 359 เลยนะ ตัวนี้เลข9นะท่านผู้ชม นี่เลข5อันนี้เลข3เนาะ
นะครับเดินเที่ยวชมวัดสาขาแห่งนี้นะครับให้ทั่วนะครับอยากให้ญาติโยมได้เดินเที่ยวชมกัน
ชัดมากเลยนะ เอาท่านผู้ชมวันนี้เราสองคนนะครับ ผมกับอองนะครับ มาขอโชคอยู่ที่วัดสาขานะครับ เป็นแม่พิไลรัตน์ท่านผู้ชมเนาะมีเลขเห็นอยู่ 3 จุดเนาะมีเลขจุดแรกก็คือ 78 ตรงนั้นนะครับ เป็น 78 นะครับ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้เป็น 94 94 หรือ 84 ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ 395เนาะ3จุดเนาะถ้าใครที่รับชมอยู่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยแล้วกันนะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคที่นี่เนาะยังไงก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกๆท่านนะท่านผู้ชมเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเพราะว่าด้านนี้ของวัดเขาก็มีการจัด พิธีการไหว้ของท้าวเวสสุวรรณ ของวัดนะฮะทุกๆทุกๆวันอยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ก็มาขอโชคที่นี่ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับเรานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมกับอองลาไปก่อนท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย 937ใช่ไหม นี่เลข9นะท่านผู้ชมเลข9เลข3เลข7ไปตัดเอา2ตัวนะเผื่อได้โชคนะครับ937นะตัดเอา รู้ว่างวดนี้97จะมาวะ นะ
ไอ้งวดก่อนนั้นเนี่ยเราเห็น3ตัวเลยที่นี่นะแต่เราไม่ซื้อ
อันนี้นะท่านผู้ชมเลข9เลข3แล้วตรงนี้เป็นเลข7นะ ลองดูลองตัดดู2ตัว อาจจะได้นะ93 97 37นี่แหละ ประมาณนี้นะ